สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง Mr. Arm นะครับ หายกันไปนานเลย ก็เพิ่งมีเวลาทำคลิปนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการ ได้รถนะครับ Object 260 นะครับ เป็นรถหนัก tier 10 นะครับ ของโซเวียตนะครับ ก็คล้ายๆกับ 279 นะครับ ที่ผม เคยแนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับผม ก็ให้เราเข้ามาที่นะครับ สมรภูมินะครับ สมรภูมิก็จะมาเจอกับ หน้านี้นะครับ ฝั่งนี้ครับจะเป็นภารกิจของ Object 279 นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น260 นะครับ นี้เป็นคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคย บอกไปแล้วนะครับ อันเนี้ย คนละภารกิจกันนะครับ คนละคัน แต่260จะมาทำฝั่งนี้นะครับ คือต้องทำไล่ตั้งแต่ อันนี้เลยครับ ไอ้สตั๊ก4เนี่ยครับ เราต้องไล่ทำทุกภารกิจเลยครับ ทำพวกเนี่ยภารกิจพวกนี้มันก็จะมีพวก เงินพวกอะไรให้ครับ เยอะแยะ ก็ทำไปเรื่อยๆจนมาถึงภารกิจสุดท้ายนะครับ แต่ ของฝั่งนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนกับ279นะครับ มันจะใช้เป็นประเภทของรถนะครับ อันนี้เป็นรถเบานะครับ รถเบารถกลาง รถหนัก ยานเกราะแล้วก็ อัตราจรนะครับ ก็จะใช้เป็น ประเทศอะไรก็ได้นะครับ แต่279เนี่ยมันจะ ระบุเป็นประเทศนะครับ แต่เนี้ยจะระบุเป็นประเภทนะครับ ประเภทของรถนะครับ รถเบาใช้ได้ทุกประเภท ทุกประเทศเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็ทำไปเรื่อยจนไปถึง ข้อสุดท้ายครับ ข้อสุดท้ายเราต้องเก็บแบบ จบภารกิจ แบบมีเกียรตินะครับ เราก็จะได้บัตรอันนี้มานะครับ ประเภทละ1ใบนะครับ สมมุติว่าเราไม่ถนัดอัตราจรเนี่ย เราก็ไม่ต้องเล่นก็ได้ เราเล่นแค่4ประเภทเนี่ย รถคันแรกอ่ะมันก็จะได้มา4ใบนะครับ อันนี้ทำไปเรื่อยๆจบข้อสุดท้าย ก็จะได้มาอีก4นะครับ อีก4ก็เป็น8อันนี้อีก ที่ 5A 1 2 3อีก4ก็จะเป็น12นะครับ ตอนนี้เรามี12ใบนะครับสมมุตินะครับสมมุติเรามี12ใบแล้ว พอเรามาถึง A object 260เนี่ย เราเลือกจบแค่2สายพอนะครับจบข้อสุดท้ายอ่ะไม่ต้องจบ2ฝั่งก็ได้นะครับ ไม่ต้องจบ2ฝั่งก็ได้ เข้าใจป่ะ เมื่อกี้เรามี12ใบแล้วใช่ไหมครับ การปลดแต่ละอันเนี่ย กดผ่านอ่ะ เราจะใช้4ใบนะครับเมื่อกี้เรามี12สมมุติว่าเราจบไป จบแค่ผ่านนะครับ จบแค่ผ่าน2สายเนี่ย จบแค่ผ่าน2สายพอนะครับ สมมุติถนัดรถเบากับรถกลางก็ได้ข้อสุดท้ายเนี่ยข้อสุดท้ายเนี่ยเราจบฝั่งเดียวเห็นปะ เราก็จะเสร็จ1ข้อ เนี่ยเราเล่นแค่2ประเภทพอนะครับ แล้วอีก3ประเภทอ่ะเราก็กดข้ามไปได้เลยเพราะว่าเรามีบัตรผ่านนะครับ12ใบเมื่อกี้นะครับ4 3 12เนี่ย แล้วเราก็มาเล่นอีกแค่2สายพอแค่นี้ จบเลยครับก็ได้รถแล้วครับ ก็ ไม่ยากครับง่ายๆนะครับ <laughs> ง่ายยิบหาย นะครับ แต่ได้บัตรมาแล้วครับอย่าไปกดนะครับอย่าไปกดแบบเนี้ยกดแบบภารกิจย่อยๆเนี่ยกดข้ามอ่ะอย่าไปใช้นะครับ ให้เก็บมาใช้สุดสายเลยนะครับ ให้เก็บมาใช้ตอน260ทีเดียวเลยนะครับถ้าคุณไปใช้ก่อนหน้านี้ครับ บัตรที่จะมากดผ่านเลยครับเนี่ยบัตรก็จะ มันก็จะกดไม่ได้นะครับคุณก็ต้องมาเล่นอีกหลายประเภทนะครับให้จบ นะครับมันก็จะยิ่ง เพิ่มความยากขึ้นไปอีกนะครับ เนี่ยครับรถเบาก็ใช้ได้ทุกประเทศเลยครับประเทศอะไรก็ได้นะครับ รถกลางรถหนักรถ ยานเกราะนะครับใครถนัดอะไรก็เลือก เล่นเอานะครับ นี่เห็นไหม ตอนนี้ผมเล่น ทุกอันเลยเพราะว่าผมจะเอาพวกของรางวัลพวกนี้นะครับ เห็นปะ ถ้าใครถนัด ทุกข้อนะครับ ตอนท้ายๆ260ก็สบายนะครับ เผลอๆเล่นแค่สายเดียวจบเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไร ยาก ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็ได้เอง นะครับ แต่หลังๆอ่ะมันเล่นไปเรื่อยๆจะไม่ได้เองครับคือเราต้อง นึกอยู่ตลอดแล้วว่าเฮ้ยมีภารกิจนี้นะทำอย่างนี้อย่างนี้นะ ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาทำภารกิจกันนะครับมันมีพวกของรางวัลอะไรมากมายเลยนะครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe นะครับให้ช่อง Mr. Arm ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ